ต้องยอมรับว่าการเริ่มต้นนั้นเป็นเรื่องที่ยากเสมอๆนะครับสำหรับการเริ่มต้นใหม่ของใครหลายๆคนหรือว่าคนที่คิดจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับในช่วงแรกเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ยากนะครับสำหรับการเริ่มต้นแต่เมื่อเราสามารถที่จะเริ่มต้นตั้งต้นเริ่มจุดสตาร์ทออกตัวไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมองว่ามันจะมีทิศทางมันจะมี ความหวังหรือว่าความสำเร็จที่เป็นเป้าหมายสำคัญรอเราอยู่ข้างหน้าเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เรามักจะไม่เราเห็นว่าไม่ไม่ค่อยประสบความสำเร็จหรือว่าไม่ค่อยที่จะมีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเพราะว่าไม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญบางคนมองว่าเอ๊ะแค่เพียงแค่เริ่มต้นแค่นั้นเองอันนี้มันยังไม่ได้มีผลอะไรนะแต่จริงๆแล้วอยากจะบอกกับเพื่อนๆทุกคนว่าการเริ่มต้นหรือว่าจุดสตาร์ทจุดเริ่มต้นนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากถ้าเราสามารถที่จะตั้งต้นหรือว่าตั้งจุดสตาร์ทออกแล้วก็ออกตัวไปได้นะครับก็ถือว่าในระหว่างทางเนี่ยเราไม่ต้องกลัวเลยเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะเริ่มสตาร์ทออกไปได้เริ่มต้นออกไปได้เพราะฉะนั้นจุดเริ่มต้นจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคนเราไม่ว่าจะทำเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือว่าจะคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งแล้วก็ลงมือทำจนประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นคนเราในส่วนมากแล้วก็จะคิดอยู่ในใจแล้วก็วาดฝันอยู่ในใจแล้วก็คิดจะทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่ายังไม่ได้เริ่มนับหนึ่งเพราะฉะนั้นการเริ่มนับหนึ่งเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็มาเริ่มนับหนึ่งกันให้ได้เพราะว่าคนที่เริ่มต้นหรือว่าเริ่มนับหนึ่งเริ่มสตาร์ทออกตัวไปได้เป็นคนแรกๆก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นจึงเป็นเรื่องที่เราควรจะมาทบทวนกันว่าถ้าหากว่าวันนี้ใครคิดอยากจะทำอะไรใครคิดอยาก จะ สานฝันของเราในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ต้องเริ่มต้นก่อนเพราะว่าถ้าหากว่าเรายังไม่เริ่มต้นวันนี้เนี่ยมันก็ ยังยากนะครับที่จะเดินทางไปสู่ความฝันความสำเร็จอันนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วแล้วนะครับเราก็ควรที่จะให้ความสำคัญกับจุดเริ่มต้นแต่ว่าจุดเริ่มต้นหรือว่าจุดสตาร์ทเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆในช่วงแรกๆเราก็จะมีความไม่มั่นใจแหละอันหนึ่งนะครับอย่างที่สองก็คือเรื่องของความ ที่จะมีคนมาดูถูกปรามาสเราว่าทำไม่ได้หรอกนะ ฝันแล้วทำไม่ได้หรอกนะครับพูดแล้วคงจะทำไม่ได้ลงมือทำแค่นี้มีทุนแค่นี้คงจะทำไม่ได้ก็จะมีคนสบประมาทปรามาสเราไว้ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเสียง คำวิพากษ์วิจารณ์คำสบประมาทคำปรามาสคำดูถูกคำเหยียดหยามหรือว่าถ้อยคำที่ทำให้เรานั้นบั่นทอนกำลังใจเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะครับที่ทำให้จิตใจเราอ่อนอ่อนแอหลังจากที่จริงๆแล้วเราเนี่ยอาจจะมีความไม่มั่นใจอยู่แล้วนะครับ แต่พอมาเจอคำ ดูถูกคำสบประมาทคำประมาทคำลักษณะว่าไม่ให้กำลังใจกันนะครับ เป็นคำพูดที่ตัดทอนกำลังใจกันก็ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าไม่มั่นใจ เพิ่มขึ้นไปอีก จนทำให้เราไม่สามารถที่จะเริ่มต้นได้ อันนั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเจอนะครับ เวลาที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งคนก็บอกว่าจะทำได้เหรอทำไม่ได้หรอก ใครๆถ้าทำได้เขาก็ทำกันหมดแล้ว อันนี้ทำอะไรแปลกๆ ไม่น่าจะประสบความสำเร็จ ไม่น่าจะทำได้ อันนี้เราก็เริ่มจะไขว้เขวแล้ว เริ่มที่จะเอ่อไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็กลายเป็นบางทีก็ล้มเลิก ยังไม่เริ่มตั้งไข่ ยังไม่เริ่มตั้งต้นด้วยซ้ำไป หลายๆคนก็จะล้มเลิกความคิดของเรา ความฝันของเรา ดับความฝันของเรา จบความฝันของเราด้วยถ้อยคำของคนอื่นทั้งนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะเริ่มต้นให้ได้นะครับ ก็ให้มันรู้ไปว่าถ้าเราลงมือทำแล้วมันทำไม่ได้ก็ให้มันรู้ ให้มันชัดเจน ให้มัน มีเหตุผล มี ประจักษ์พยานด้วยตัวของเราเอง คือให้ได้ได้ประจักษ์ด้วยตัวของเราเองว่าโอ้จริงๆเราทำไม่ได้นะครับ แต่ก็ต้องลงมือทำก่อน ไม่ใช่ว่าแค่ฟังคำวิพากษ์วิจารณ์ก็คงคล้อยตามเข้าไปคงทำไม่ได้ อันนั้นหมายความว่าเราดูถูกศักยภาพดูถูกความสามารถของตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราอาจก็ไม่อาจที่จะเริ่มต้นทำอะไรได้ คนที่ประสบความสำเร็จส่วนมาก ถ้าเขามัวแต่สนใจกับคำพูดของอื่นของคนอื่นนะครับ ว่าเราทำไม่ได้เป็นคำดูถูกคำสบประมาทคำประมาทหรือแม้กระทั่งถ้อยคำดีๆนี่แหละ แต่ว่ามันก็ทำให้เราไขว้เขวแล้วก็ บั่นทอนกำลังใจหรือกำลังฮึดที่เราจะสู้ประสบเพื่อที่จะไปประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่เราตั้งไว้ มันก็ค่อยๆบั่นทอนหายไปในที่สุดเราก็ไม่สามารถที่จะเริ่มต้นไว้ เริ่มต้นได้ตั้งแต่แรกนะครับ มันมันมีถ้อยคำอันหนึ่งนะครับ ที่เป็นถ้อยคำที่น่าสนใจมากเขาบอกว่าไม่มีใครอยากจะร่วมทาง ไปกับคุณ หรือว่าไม่มีใครอยากจะร่วมงานกับคุณ หรืออยากจะมาเกี่ยวข้องกับคุณ มาลงขันกับคุณหรอกในในวันที่คุณกำลังเริ่มต้นอยู่ ในช่วงที่เราเริ่มต้นเนี่ยคนก็จะไม่มีความมั่นใจเราอยู่แล้วนะครับ เขาก็ไม่เชื่อมั่นเราอยู่แล้วนะครับ ในช่วงที่เริ่มต้น เพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่มีอะไรเป็นรูปธรรม มองไม่เห็นความภาพของความสำเร็จเหมือนกับเรา เขาก็ไม่อยากที่จะลงทุนลงแรงหรือว่ามาร่วมแรงร่วมใจมาร่วมเดินทางไปกับเรา เขาก็จะไม่สนใจนะครับ คือแม้ว่าเราจะนำเสนอหรือว่าเราจะ เสนอว่าเออเป็นอย่างนี้น่าจะเดินทางไปด้วยกัน น่าจะทำแบบนี้ อ่ามันน่าจะประสบความสำเร็จ เขาก็ยังไม่เชื่อมั่นเราเต็มร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่เรากำลังเริ่มต้นน่ะ เราก็ไม่มีคนที่จะมาช่วยหรือว่าไปคาดหวังกับคนที่จะมาเห็นด้วยกับเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ได้ หรือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่เห็นด้วยจะมีมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่เราไม่มีอะไรเลยนะครับ ให้เขาเห็นเลยว่าไม่ไม่มีอะไร มันยังเริ่มต้นอะไรไม่ได้ เขายังไม่เห็นภาพของความสำเร็จในวันที่เราไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คนที่จะมาร่วม เดินทางไปกับเรา หรือว่ามาร่วมสานฝันไปกับเรา ก็คงจะไม่มีนะครับ ในวันที่ เราไม่มีอะไร คนที่จะมาแสดงความ อยากที่จะมาร่วมงานกับเรา หรือว่าแสดงความประสงค์ว่าอยากจะช่วยเหลือเราเนี่ยคงไม่มีคนที่จะมาสนับสนุนเราคงไม่มีนะครับ ในวันที่เราไม่มีอะไรก็ยากที่จะมีคนอยากจะมาร่วมเดินทางกับเรา ในวันที่เรากำลังเริ่มต้นอยู่ ก็ยากที่จะมีคนมาแสดงความสนับสนุนกับเรา แต่เชื่อหรือไม่ครับ เมื่อใดก็ตามที่เราประสบความสำเร็จ จากถ้อยคำดูถูกต่างๆนานา ถ้อยคำเหยียดหยามว่าทำไม่ได้หรอกอะไรต่างๆนานา แต่ในวันหนึ่งถ้าหากว่าเราประสบความสำเร็จนะ คนเหล่านั้นเขาก็อยากที่จะมาร่วมงานกับเรา คนเหล่านั้นเขาก็อยากจะมาสนับสนุนกับเรา คนเหล่านั้นเนี่ยก็อยากที่จะมาเป็นเพื่อนเราขึ้นมาแบบฉับพลันทันที แบบผิดหูผิดตา แบบแปลกประหลาดประหลาดเหลือเกิน ถามว่าคนเหล่านั้นเขาผิดไหมนะครับ เขาก็ไม่ผิดนะ เอาจริงๆแล้วนะ ก็จริงๆเริ่มต้นครั้งแรกเนี่ยภาพความสำเร็จในหัวของเราเนี่ยเขาเขามองไม่เห็น ถึงแม้จะอธิบายเป็นคำพูดก็อาจจะมองไม่เห็น แล้วก็เราก็ไม่เคยมีอะไรที่ประสบความสำเร็จเป็นเครื่องการันตีให้เขามั่นใจอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเวลาที่เราไม่มีอะไรเขาก็ไม่อยากร่วมกับเรา ในเวลาที่เรากำลังเริ่มต้นต่อแตะอยู่ เขาก็ไม่อยากสนับสนุนเรา แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราประสบความสำเร็จวันนั้นแหละ เราจะมีเพื่อนพ้องน้องพี่มากมายเข้ามาห้อมล้อมเข้ามารุมล้อมเราเพื่อที่จะอยากมาร่วมงานกับเรา อยากจะมามีส่วนร่วมกับเรา อยากจะมาเป็นเพื่อนเรา อยากจะมาขอเคล็ดลับดีๆจากเราเนี่ย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงนะครับ เพราะฉะนั้นในวันที่เรากำลังเริ่มต้นที่จะต่อสู้ในวันที่เราไม่มีอะไร ถ้าเราสามารถที่จะ ต่อสู้จากจุดเริ่มต้นไปจนเรื่อยๆนะครับ ประคับประคองไปจนประสบความสำเร็จได้ คุณจะมีคนมาช่วยเหลือคุณเอง คุณจะมีคนมาสนับสนุนคนอยากจะมาร่วมงานกับเราเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นะครับก็อยากให้กำลังใจสำหรับคนที่เริ่มต้นทำอะไรดีๆนะครับ ที่จะสานฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จดังที่เราตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ วันนี้ยังไม่มีใครอยู่เคียงข้าง ยังไม่มีใครมาร่วมงาน ยังไม่มีใครสนอกสนใจ แล้วก็เผชิญกับคำดูถูกเหยียดหยามสบประมาทปรามาสต่างๆนานา ก็ขอให้เราอดทนสู้ไปได้ ในที่สุดถ้าเราเดินทางไปถึง ในขอบเขตขอบข่ายของคำว่าสำเร็จปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องห่วงเลยครับว่าจะไม่มีคนสนับสนุน จะไม่มีคนเข้ามาอยากรู้จักเรา อยากจะมีคนเข้ามาเเป็นเพื่อนเราหรือว่าอยากจะมีส่วนร่วมกับเรา วันนั้นเราจะมีเพื่อนมากมายแน่นอน แต่วันนี้เราต้องพิสูจน์ ให้ทุกๆคนได้เห็นก่อนว่าเราทำได้จริงไม่ใช่เป็นแค่เพียงความฝันความเพ้อความละเมอไป แต่ว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ นะครับ กดหัวใจให้กำลังใจกับผมด้วยนะครับ หรือว่าจะแชร์ไป หรือว่าจะแชร์ไปให้กับคนอื่นๆนะครับ วันนี้ติดคอนิดนึงนะครับ หรือว่าจะแชร์ไปให้กับคนอื่นได้รับฟังรับชมด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้มีกำลังใจในการที่จะเริ่มต้นแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับ อันนี้ก็แชร์กันไปเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับ และก็สำหรับท่านที่อยากจะแสดงความคิดเห็นเนาะอยากจะติชมหรือว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ในเรื่องของการแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ ก็ยินดีรับฟังทุกคอมเมนต์ของทุกๆท่านนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้ก็ขอให้กด subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้เพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำเสนอในโอกาสต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ